อ่ะเริ่มนะคะทุกคนมาค่ะมัวแต่มองเรื่องอื่น
ครับ
始めましょう。
อ่ะเฟิร์สค่ะเริ่มเลยค่ะโปรเจกต์นี้ค่ะ
ครับ
First Stage ค่ะยังไงคะ
ครับก็อ่าสวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับผมก็ครั้งนี้เป็นแฟนมีตเดี่ยวของผมครั้งแรกนะครับมีชื่อว่า First Stage นะครับ There is no me without you นะครับ
อ่าฮะ
อ่ะตื่นเต้นยังไงบ้างคะเพราะเป็นครั้งแรกเลย
เดี๋ยว
ก็ตื่นเต้นสุดๆครับเพราะว่าอันเนี้ยมันมันเป็นแฟนมีตที่กึ่งกึ่งออกไปทางแนวมินิคอนเสิร์ตเบาๆไม่เบาหรอกจริงๆมันก็แรงมากเพราะว่าเต้นเต้นค่อนข้างแบบเยอะมากแล้วก็แบบมีโชว์เยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ยมีเปลี่ยนชุดมีเล่นเกมมี
อ่า
talk คือเอาจริงๆผมเคยคิดว่าเฮ้ยถ้าเป็นแฟนมีตจะต้องแบบ talk เยอะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้คือเต้นเยอะกว่าอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าตื่นเต้นมากแล้วก็ได้เพื่อนๆทางญี่ปุ่นทาง Psychic Fever มามาแบบร่วมเป็น guest ด้วย
อ่า
今回はファーストさんの初の自分のファンミーティングなので結構緊張していて、で、今回のファンミーティングは大体なんかそのファンミーティングのイメージはトークっていう感じじゃないですか。ですが今回はコンサートのパートが結構多いなので、で、皆さんも参加してくださって本当にありがとうございます。
ขอบคุณครับ
ผมครับผมครับ
อ๋อเพื่อนพูดไทยได้ด้วยนะครับเพราะว่าเพื่อนอยู่ไทยนานมากแล้วเราก็
อ่ะ
ตอนตอนที่เคย
อ่ะให้ได้ลองหน่อย
อ่ะงั้นถามเลยถ้าอย่างนั้นถามเลยว่าทำไมตัดสินใจมาร่วมเป็นแขกเซอร์ไพรส์ของเฟิร์ส
ครับเพราะว่าที่ที่ตัดสินใจอ๋อหมายถึงว่าถามเพื่อนใช่ไหมครับ
อ่าถามมา
<laughs> ไม่ถามผมไม่
ไม่หรอก
ถามเพื่อนหน่อยถามเพื่อน
โอเคโอเค
ถามเพื่อนถามเพื่อนถามเพื่อน
ถามเพื่อน
โอเค
えっと、ถามว่าทำไมถึง
อ่า
ทำไม
ตัดสิน
เดี๋ยว
ถึง
ใจ
ได้ได้ได้มาร่วมเป็นแฟนเกส
えっと、なんかその、どうし、なんかどうしてこの、なんかファンイベントになんかゲストとして参加になったんですか？
あ、ポンシュ Ryoga ครับ อ่าファーストさんとはあの僕たちあの去年ニュースクールブレイキンっていうあの YouTube で配信しているあの番組で一緒にあの活動させていただいたんですけども、まあ、そういったご縁もあったりで、今回はこの前回はその料理を作るっていう企画だったんですけど、今回は一緒にパフォーマンスをするということで、あの本当に僕たちすごく楽しみです。
ก็คือก่อนหน้านี้ค่ะตอนปีที่แล้วเขาก็ได้มีรายการ New School Baking ที่เกิดอ่าที่เคยได้ถ่ายทำงานด้วยกันมาแล้วค่ะแต่ว่าตอนนั้นนะคะเป็นการถ่ายทำแบบทำอาหารด้วยกันเฉยๆแต่ว่าครั้งเนี้ยค่ะได้มาทำการแสดงด้วยกันก็รู้สึกว่าแบบเออตื่นเต้นมาก
อ่าอีกคนหนึ่ง
ๆเรียนสั่ง
そうですね。あの、このような形で、あの、また一緒に、あの、コラボできるっていうのは、すごい僕たちとしても嬉しいですし、あの、今回はパフォーマンスを一緒にするっていうことで、あの、とても気合が入ってます。
ก็คือก่อนหน้านี้ค่ะเขาเคยร่วมงานกันมาก่อนแล้วก็ดีใจที่ได้กลับมาร่วมงานกันอีกค่ะแล้วก็อ่าครั้งเนี้ยค่ะด้วยความที่มันเป็นการแสดงค่ะเขาก็ตั้งใจจะทำให้ดีที่สุดเลยค่ะ
อ่ะตั้งถามคำถามหนึ่งว่าประทับใจอะไรในตัวเฟิร์สถึงได้แบบว่าเออมาร่วมงานกัน
なんかファーストさんに感動したこととかありますか？
ファーストさんはダンスがとても上手です。で、僕たちこの前一緒にリハーサルをしたんですけど、本当になんかこう初めて会わせたのにもかかわらず、すごいあの僕たちも感動するぐらい、とてもなんかこう楽しく過ごすことができたので、本当にすごいなと思います。
แต่ใจร้ายกัน
ค่ะก็คือเขาอะค่ะชอบที่เอาคุณเฟิร์สเต้นมากเลยเขาบอกว่าคุณเฟิร์สเต้นเก่งมากแล้วก่อนอันเนี้ยเขาก็มีซ้อมด้วยกันค่ะแล้วก็แบบขนาดมาซ้อมด้วยกันครั้งแรกค่ะกลับเข้ากันได้แบบเร็วมากอะไรเงี้ยเขาก็ประทับใจมาก
โรมา
อ๋อ
อ๋อ
หล่อมาก
<laughs>
โอเคขอบคุณครับ
本当にあの、パフォーマンスも素敵です。はい。
ๆค่ะอ่าหล่อด้วยแล้วก็แสดงดีด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ
เอา เอาเฟิร์สล่ะครับได้เข้ามาร่วม
ครับ
guest ความรู้สึกเราเป็นไงบ้าง
เอ่อรู้สึก ความรู้สึกแรกคือคือก่อนหน้านี้เราเคยร่วมงานกันในฐานะของเขาเรียกว่ารายการร่วมรายการทำอาหารกันครับแต่ว่าเราก็ยังไม่เคยเห็นเขาเต้นแต่เรารู้อยู่แล้วแหละอยู่ในใจว่าเขาเต้นเก่งมากๆแต่พอตอนที่มาร่วมร่วมงานกันครับตอนที่เป็น guest ที่เราได้ซ้อมกัน เต้นเก่งมากแล้วอย่างที่เขาบอกคือเข้าได้เร็วมากจะเป็นเพราะว่าเขาเก่งอยู่แล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยผมแล้วจริงๆผมรู้สึกว่าแบบ เออเขาค่อนข้างจะ enjoy ตั้งแต่ครั้งแรกที่เราเจอกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ไม่รู้ตอนมันเหมือนมันเหมือนมันคลิกกันอะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่แรกก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเชิญเชิญเพื่อนเพื่อนมาร่วมร่วมเป็น guest ในการเต้นของเราครั้งนี้ด้วยก็น่าจะดีอะไรก็เลยแบบเชิญมา
なんか最初、あ、さっきはなんかちょっとファーストさんの感想なんですけど、で、この前にもなんか皆さんと一緒になんかニュースクールベッキンでなんか会って、で、その時もみんながとても楽しく雰囲気で、今回もちょっと出させてもらいたいなという気持ちもあって、皆さんのダンスもとってもうまいなので、この前もなんか Ryoga さんが言ったのは、えっと、合わせるのが早くて、で、多分みんなの分もなんかみんなもうまいなので、それが理由じゃないですか。
はい。はい。
いやー、かー。
ครับครับ
<laughs>
โชว์โชว์ทั้งหมดของวันนี้เฟิร์สจะแบ่ง part โชว์เป็นยังไงฮะมันมีบอกของเฟิร์สมีหลายอย่างมากที่เฟิร์สอยากทำในวันนี้อะไร
ใช่ครับจริงๆเอ่อเราจะเปิด mood มาด้วยเขาเรียกว่าความตื่นเต้นก่อนปลุกอารมณ์ทุกคนก่อนด้วยแบบด้วยเพลงสนุกๆอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วหลังจากนั้นมันก็จะเริ่มเขาเรียกว่าเริ่มไปตาม mood อารมณ์ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับมีช้าบ้างเร็วบ้างแล้วก็อาจจะมีขั้นด้วยการแบบ talk เบาๆมีพี่ๆแขกรับเชิญแล้วกันพี่อินทนนท์กับพี่พี่ลี่ครับผมก็จะเข้ามาเป็นแขกรับเชิญในการแบบเขาเรียกว่าระหว่างที่เราเปลี่ยนชุดกันเพราะว่าแบบเราจะเปลี่ยนชุดกันเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยครับก็ เดี๋ยวเดี๋ยวรอติดตามแล้วกันจริงๆก็มีมีเล่นเกมมีเขาเรียกว่าเจอกับแฟนคลับด้วยอะไรอย่างงี้ครับ
ทำไม guest เซอร์ไพรส์เธอเยอะขนาดนี้เฟิร์ส
<laughs> เยอะเหมือนกัน <laughs> เอาจริงๆเอาจริงๆเยอะมากแต่เรารู้สึกว่ามันเป็น fan meet ครั้งแรกก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราจัดเต็มไปเลยเพราะว่าจริงๆ fan meet ไม่ได้จัดกันง่ายๆและอีกอย่างเป็น fan meet เดี่ยวอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราแบบให้อะไรแฟนคลับได้แบบเต็มๆในครั้งเนี้ยเราก็อยากจะให้แบบเต็มที่ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ตอนนี้พร้อมกี่เปอร์เซ็นต์แล้วใครงานตื่นเต้นขนาดไหน
สุดๆครับจริงๆเมื่อเมื่อคืนซ้อมกันดึกมากถึงประมาณตีตีสามครึ่งเนี่ยอยู่ข้างบนเนี่ยครับใช่ก็มีทั้งแบบ run through แล้วก็ทำหลายๆอย่างอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าพร้อมมากๆครับผมแล้วก็ตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกประหม่านิดหน่อยอะไรเงี้ยแต่เชื่อว่าน่าจะเอ่อไหลๆไปก่อน
อ่า
ผิดถ้าผิดอะไรอย่างงี้ก็ขออภัยด้วยนะครับขออภัยไว้ก่อน
อ่า
นอกจากแขกรับเชิญแล้วเห็นเรามีเซอร์ไพรส์พิเศษให้กับแฟนๆอีกด้วย
เฮ้ยจริงเหรอครับ
อุ๊ย
อุ้ย
อุ๊ย
เดี๋ยว
ก็
เดี๋ยวก็ได้เหมือนเดี๋ยวต้องสับเดี่ยว
เดี๋ยวหวังว่าจะต้องอยากให้ทุกคนรอดูแล้วกันว่าในในงานในคอนเสิร์ตอย่าเรียกว่าคอนเสิร์ตต้องเรียกว่า
เป็นหน้าที่แบบฝากฝากก็ได้
fan meet ขนาดย่อม
อ่ะ
fan meet คอนเสิร์ตขนาดย่อมก็ก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าข้างในจะเป็นยังไง ซึ่งผมว่าทุกคนน่าจะชอบ ครับผม
โอเคงั้นฝากฝากเลยครับ
ฝากฝาก
ครับผมก็ฝาก fan meet เดี่ยวของเฟิร์สครั้งแรกด้วยนะครับ กับ First Stage There is no me without you นะครับผมก็ฝากเพื่อนๆ PSYCHIC FEVER ด้วยนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากที่อ่ามาร่วมเป็น guest ในครั้งนี้นะครับผมก็ถ้าใครไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ได้มาก็ยังไงเออรอติดตามในโซเชียลได้นะครับ อยากจะบอกว่าสนุกอย่างนี้เลยสนุกอย่างแน่นอนครับผมครับฝากด้วยครับ
โอเคขอบคุณค่
ขอบคุณค่
ขอบคุณค
ะ
ะ
รับ
ขอบคุณครับ
เนี่ย